เรื่องราวการผจญภัยของคนงานก่อสร้างแทดกับการตามหาศาสตราเทพในตำนาน ซึ่งผู้ที่ได้ครอบครองจะแตะสิ่งของกลายเป็นทองทั้งหมด สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Tat the Lost Explorer and the Secret of King Midas ฮีโร่จำเป็นผจญภัยสุดขอบฟ้า สอง และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ผมขอ ห้าสิบห้า ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ พบความบันเทิงดูได้เพลินๆที่ Cat โฟร์ เค สนุกได้ในรูปแบบของคุณ เรื่องราวทั้งหมดในภาคนี้ เริ่มต้นขึ้นใจกลางทะเล คนเรือสองคนกำลังเป็นกังวล กับพายุที่โหมกระหน่ำและท้องทะเลที่ไม่เคยหยุดนิ่ง สาเหตุที่พวกเขามาอยู่ใจกลางทะเลปีศาจนี้ เพื่อมาส่งใครบางคนดำน้ำลึกลงไปใต้ท้องทะเลที่มืดมิด ใครบางคนที่ว่าได้พบกับสัญลักษณ์แปลกๆ คล้ายกับรูปตัว เอ็ม ก่อนที่เขาจะดำลงไปในวิหารใต้น้ำซึ่งจมมาหลายพันปีแล้ว ในนั้นคือเศษซากอารยธรรมเก่าแก่ ที่ผุพังและกัดกร่อนไปตามเวลา แต่ก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่สภาพยังคงเหมือนเดิม ศิลาจารึกที่ถูกฝังอยู่ด้านใน หลังจากที่เขาได้มันมา ประกายสีทองปรากฏขึ้น ก่อนที่ถ้ำจะเริ่มถล่ม โชคดีที่เขาคนนั้นเอาตัวรอดมาได้ และคนที่ว่าคือซาร่า นักสำรวจสาวชื่อดัง ซึ่งได้ค้นพบสิ่งที่เธอตามหาแล้ว หารู้ไหมว่าไม่ใช่เธอเพียงคนเดียวที่ตามหาสิ่งของนั้นอยู่ ชายผ้าคลุมสีดำถือไม้เท้าหน้าตาแปลกประหลาด เขาหมายปองสิ่งเดียวกันกับเธอ ด้านหลังคือคนเรือที่ทวงค่าตัวตามที่ตกลงก่อนหน้า แต่แผนการของเขาก็ไม่อาจให้ใครรู้ได้ เลยสั่งให้ลูกน้องมอบค่าตัวให้ตามตกลง นั่นคือทองก้อนใหญ่ที่อยู่ในกระเป๋า ก่อนจะใส่กุญแจมือคนเรือกับมัน และจับโยนลงไปในท้องทะเล พิสูจน์ให้เห็นถึงความชั่วร้าย ถึงแม้ทองคำจะมีค่า แต่สำหรับเป้าหมายนั้นเทียบไม่ได้เลย ด้านล่างที่ประกายสีทองเปล่งออกมา มันคือเศษซากพลังที่ชายสวมผ้าคลุมดำกำลังตามหา แต่มันเพียงเสี้ยวเดียวก็จะกลายเป็นทองคำ และนี่คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมด ตัดภาพมาที่ทัศน์คนงานก่อสร้างที่ไม่เอาไหน ในตอนนี้เขากำลังศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์อย่างจริงจัง เพราะกำลังเรียนประวัติศาสตร์อยู่ปีหนึ่ง ถึงแม้เพื่อนร่วมงานจะไม่ค่อยเข้าใจนัก ว่าสิ่งของในประวัติศาสตร์มีดีอะไรถึงชอบ พวกเขาจึงลองเปิดสมุดของแทดดู จึงได้รู้ว่าแทดนั้นชอบอะไร สาวนักสำรวจชื่อดัง ซาร่า เธอดูสวยมากๆ แทดเองก็บอกว่าอย่าพูดถึงซาร่าแบบนั้น แน่นอนว่าการผจญภัยในภาคแรก แทดได้เล่าให้กับเพื่อนร่วมงานได้ฟัง ไม่มีใครเชื่อเขา โดยเฉพาะเรื่องที่สาวนักสำรวจสุดสวยอย่างซาร่าจะเคยจูบปากกับแทด ความจริงแล้วพวกเขาไม่เชื่อว่าซาร่าที่พูดถึง จะเคยเจอคนงานก่อสร้างห่วยๆอย่างแทดด้วยซ้ำ พูดยังไม่ทันขาดคำ ซาร่าก็โทรมาทันที แน่นอนว่าเพื่อนๆยังคงไม่เชื่อ และคิดว่านั่นคือการจัดฉาก แทดรีบปลีกตัวออกไปเพื่อรับสายสาวที่เขาชอบ อีกฝ่ายดูยุ่งงานมากๆ แต่ก็อุตส่าห์โทรมาหาคนงานก่อสร้าง เพื่อชวนไปงานเปิดตัว นิทรรศการที่เธอกำลังจัดขึ้น แทดตอบตกลงอย่างไม่ลังเล และความจริงแล้วเขาเตรียมของอะไรบางอย่างไว้ให้กับซาร่าอีกด้วยถึงแม้ในระหว่างคุยกันแทดจะซุ่มซ่ามเผลอทำของที่ว่าหล่นจากมือความวุ่นวายจึงบังเกิดมันถูกยกไปโดยเครื่องจักรแทดตามไปอย่างสุดชีวิตในระหว่างที่คุยกับซาร่าอยู่ก่อนที่เขาจะโหนตัวด้วยความบังเอิญและเห็นว่าของชิ้นสำคัญกำลังจะถูกปูนทับเลยใช้ทักษะที่มีติดตัวกระโดดไปที่รางปล่อยปูนเพื่อหันปลายท่อไปทางอื่นของชิ้นสำคัญจึงปลอดภัยแต่คนที่ไม่ปลอดภัยคือเจ้านายของเขาที่ถูกปูนทับเต็มตัวนั่นทำให้แทดถูกไล่ออกอีกครั้งเย็นในวันเดียวกันเองแทดดูตื่นเต้นมากๆที่จะได้เดินทางในตอนรุ่งเช้าจึงได้รีบเก็บข้าวเก็บของและเริ่มออกเดินทางไปกับเจฟสุนัขคู่ใจเพื่อไปหาซาร่าแต่พอเปิดประตูออกไปถึงกับตกตะลึงเพราะด้านหน้าคือคุณมัมมี่ในภาคแรกซึ่งปรากฏตัวมาจากไหนก็ไม่รู้มัมมี่เข้ามาในห้องด้วยท่าทางที่หิวน้ำสุดๆก่อนจะเอาหัวตัวเองจุ่มเข้าไปในชักโครกทำเอาแทดแทบจะอ้วกหลังจากที่ดื่มน้ำอย่างหนำใจก็ได้บอกกับแทดว่าฉันตามหานายมายี่สิบวันระหว่างนั้นเลยไม่ได้กินน้ำเลยก่อนจะเท้าความไปก่อนหน้านี้ในนครสาบสูญที่ซาร่าและแทดไปพบเจอเมื่อภาคแรกตัวเขาซึ่งเป็นมัมมี่ได้ปล่อยแทดกับซาร่าไปและนั่นคือการกระทำที่ผิดกฎทำให้มัมมี่ถูกเนรเทศออกจากอาณาจักรหลังจากนั้นเองมัมมี่จึงตระเวนไปทั่วโลกจนมาเจอกับแทดในวันนี้ซึ่งเวลาอาจไม่เหมาะเท่าไหร่สำหรับแทดเพราะเขากำลังจะไปหาซาร่ามัมมี่ที่รู้แบบนั้นก็อยากจะไปด้วยแทดจึงตอบปฏิเสธไปอย่างทันควันแต่ด้วยความตื้อไม่เลิกนี้เองทำให้ในตอนรุ่งเช้ามัมมี่ก็ติดรถไปด้วยอยู่ดีซึ่งเขาดูตื่นเต้นกับเมืองใหญ่และโลกภายนอกวิหารมากๆแทดจึงพยายามบอกให้เขาทำตัวให้เหมือนคนปกติเพราะในโลกของผมคุณคือซอมบี้อีกฝ่ายตอบตกลงแต่ก็ดูตื่นเต้นมากๆในระหว่างนั้นเองก็บังเอิญไปเจอของชิ้นสำคัญที่แทดจะมอบให้กับซาร่าและนั่นทำให้มัมมี่ได้รู้ว่าแทดแอบชอบซาร่าอยู่จึงบอกกับชายผู้โง่เขลาว่าข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านความรักด้วยประสบการณ์มากกว่าห้าร้อยปีข้ารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับผู้หญิงก่อนที่รถของพวกเขาจะวิ่งประกบข้างผู้หญิงคนหนึ่งมัมมี่จึงหว่านเสน่ห์ไปหนึ่งทีทำเอาอีกฝ่ายเขินและรีบขี่รถหนีไปเลยจะอย่างไรก็ตามแทดได้บอกกับมัมมี่ว่าผมอยากได้ซาร่ามาเป็นแฟนของผมมัมมี่ก็ดูอึ้งก่อนจะบอกกับชายผู้โง่เขลานี่นายไม่คิดว่าตัวนายที่เป็นช่างก่อสร้างกับเธอผู้เป็นนักโบราณคดีชื่อดังจะอยู่คนละระดับกันงั้นหรอมันเหมือนกับว่าเจ้ากำลังชกข้ามรุ่นอยู่เลยเธอชั้นสูงส่วนเจ้าชั้นต่ำเธอสวยเจ้าไม่หล่อแทดกล่าวขอบคุณกับคำแนะนำที่จริงจังก่อนที่คืนในวันนั้นพวกเขาจะมาถึงชิคาโกเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีและเงินทองนิทรรศการของซาร่าถูกจัดขึ้นในพีระมิดกลางเมืองมันยิ่งใหญ่มากๆในทีแรกแทดก็บอกให้มัมมี่รออยู่ในรถก่อนที่เขาจะเดินเข้าไป และผู้จัดการของซาร่าก็เข้ามา เธอคือทิฟฟานี่ สาวผมสีแดงสวมแว่นหนา เธอดูเข้ากับแท็และเจฟได้ดีมากๆ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังเรียนคณะเดียวกัน โดยทิฟฟานี่อยู่ปีสองและแท็เพิ่งจะเข้าปีหนึ่ง ทั้งสองนั้นมีอะไรเหมือนกันมากกว่าที่คิด ไม่ว่าจะเป็นความใฝ่ฝัน ที่อยากจะเป็นนักโบราณคดี และความชื่นชอบในตัวของซาร่า มันคือสาเหตุที่ทิฟฟานี่มาเป็นผู้ช่วยของซาร่านั่นเอง ก่อนที่เธอจะพาแท็เข้ามาในงาน ซึ่งกำลังจัดเตรียมกันอยู่ และแล้วแท็กับซาร่าก็ได้เจอกันอีกครั้ง รวมถึงเบลโซนี่นกสีแดงในภาคแรก ซึ่งเป็นเพื่อนรักของเจฟ ถึงแม้จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็ตาม ซาร่าดีใจและดูตื่นเต้นมากๆ กับการมาถึงของเพื่อนเก่าอย่างแท็ในขณะเดียวกันอาเฮียมัมมี่ดูเหมือนว่าแกจะอยู่นิ่งๆไม่ได้ ซึ่งกระดันไปสังเกตเห็นว่ามีชายสุดเฟี้ยวกำลังเล่นกีตาร์อยู่ข้างทาง เฮียมัมมี่จึงไปขอยืมชุดทำเอาอีกฝ่ายตกใจและนอนสลบไปเลย ไม่นานซาร่าก็ได้พาแท็มาดูพระเอกของงานนิทรรศการของเธอ มันคือบันทึกกระดาษของกษัตริย์ไมดัส ซึ่งพูดถึงปลอกคอมนตราที่ถูกสร้างขึ้นสามชิ้น ซาร่าไปรู้มาว่าหนึ่งในสามชิ้นนี้อยู่ในวิหารของบาอัล ในบันทึกที่เธอเขียนมา มันคือจารึกที่ระบุตำแหน่งอย่างแน่ชัดของตัววิหารทั้งสามซึ่งปลอกคอทั้งสามเองก็อยู่ในวิหารอย่างละชิ้น จะอย่างไรก็ดี ทั้งหมดที่ซาร่าศึกษาและพูดมานั้น มันแปลว่าปลอกคอของไมดัสมีอยู่จริง และสัมผัสแห่งทองคำของเขาก็มีอยู่จริงด้วย พลังวิเศษนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่สัมผัสให้กลายเป็นทอง มันฟังดูบ้ามากๆ ไม่นานมัมมี่ก็เข้ามาทำเอาแทดหัวเสียและลากตัวเขาออกไป เวลาล่วงเลยผ่านมาไม่นาน มีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้รับเชิญแอบแฝงตัวเข้ามาในงาน เพื่อทำการอะไรบางอย่าง แทดหลังจากที่เขาเตรียมตัวเสร็จแล้ว ก็สั่งให้มัมมี่รออยู่ในห้อง ก่อนที่ตนกับเจฟจะไปร่วมงานนั่นเอง โดยที่แทดพยายามทักทายทุกคน แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับเขาเลย อาจจะเป็นเพราะว่าชุดของเขาเหมือนกับบริกรเสิร์ฟน้ำมากๆ นั่นเลยทำให้ทุกคนเข้าใจผิดนั่นเอง ในระหว่างที่ซาร่ากำลังพูดถึงประวัติศาสตร์ของไมดัส ด้วยกระดาษที่เธอพบถูกบันทึกว่าการเสียสละเพื่อความรัก ในอดีตกาลไมดัสคือราชาผู้ทรงอำนาจ ซึ่งปราบศัตรูของพระองค์เพื่อเทพอพอลโล ด้วยความซาบซึ้งถึงความซื่อสัตย์ของไมดัส เทพอพอลโลจึงประทานศาสตราเทพให้กับกษัตริย์ไมดัส มันคือปลอกคอที่มีสามชิ้นส่วนติดกัน และด้วยพลังของปลอกคอนั้นทำให้ผู้ที่สวมใส่สัมผัสอะไรก็กลายเป็นทองทำให้กษัตริย์ไมดัสครอบครองทองคำจำนวนมาก แต่ในไม่ช้าสัมผัสแห่งทองคำกลับกลายเป็นคำสาปเมื่อในวันหนึ่งพระธิดาของพระองค์ยื่นแขนมากอดพ่อของตน และนางกลายเป็นทองคำไปด้วย ไมดัสรู้สึกเสียใจ และต้องการลูกสาวของตนกลับคืนมาเพื่อแก้คำสาปเทพอพอลโลได้บอกว่าให้ไมดัสนำชิ้นส่วนทั้งสามไปถวายแก่เทพเจ้าในวิหารต่างๆทั่วโลกทำให้ชิ้นส่วนของสร้อยคอทั้งสามในตอนนี้กระจัดกระจายเป็นสามที่ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหนเมื่อคำสาปคลายลูกสาวของไมดัสก็กลับกลายเป็นคนปกติมันเลยมีชื่อเรียกว่าการเสียสละเพื่อความรักทุกคนในงานดูตื่นเต้นมากๆจนกระทั่งซาร่าเผยให้เห็นกระดาษบันทึกเก่าแก่ของไมดัสซึ่งระบุถึงตำแหน่งของชิ้นส่วนทั้งสามที่กระจัดกระจายแต่แล้วควันสีแดงก็ปรากฏคนจำนวนหนึ่งเข้ามาชิงกระดาษนั้นไปไม่นานบอสของพวกเขาก็ปรากฏตัวซึ่งก็ได้จับตัวซาร่าไปด้วยแทดพยายามช่วยอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่เป็นผลทำให้ซาร่าในตอนนั้นโยนสมุดบันทึกส่วนตัวของเธอให้กับเขาก่อนที่ภาพจะตัดไปแทดตื่นมาอีกครั้งพบว่าทุกคนปลอดภัยดีเว้นเสียแต่ซาร่าทำให้เขาไม่รอช้ารีบจับมือกับผู้จัดการของซาร่าทิฟฟานีเพื่อดูข้อมูลในสมุดโน้ตที่ซาร่าฝากไว้ให้มันระบุตำแหน่งของที่ตั้งวิหารทั้งสามด้วยภาษาโบราณที่พวกเขาอ่านไม่ออกในขณะที่ทั้งสองกำลังหาข้อมูลกันจนหัวหมุนมัมมี่ก็เอามาอ่านเล่นๆปรากฏว่าเฮียแกอ่านออกซะด้วยทำให้พวกเขาได้รู้ว่าที่ตั้งของวิหารแห่งแรกอยู่ที่กรานาดาซึ่งอยู่ในประเทศสเปนการเดินทางของสามทหารเสือจึงเริ่มขึ้นทางฝั่งซาร่าเองก็กำลังถูกกดดันจากบอสเพื่อให้เธอเผยข้อมูลเกี่ยวกับปลอกคอของไมดัสแต่ก็ดูเหมือนว่าซาร่าจะปากแข็งและไม่ยอมพูดอะไรเลยโชคดีที่บอสนั้นมีของอะไรบางอย่างที่สามารถทำให้เธอพูดออกมาได้ปืนบรรจุลูกกระสุนสีชมพูเขายิงไปที่ลูกน้องก่อนที่ชายคนนั้นจะพูดความในใจออกมาหาว่าบอสเป็นพวกขี้แอ๊กและชอบใช้ลูกน้องแทนจะลงมือเองเมื่อชายคนนั้นพูดจบบอสปล่อยเขาลงจากเฮลิคอปเตอร์และฉีดยานั้นใส่ซาร่าทำให้เธอยอมพูดความจริงว่าข้อมูลของไมดัสทั้งหมด อยู่ในสมุดโน้ตของเธอสมุดโน้ตที่ว่าอยู่กับแทดก่อนที่ซาร่าจะสลบไปทำให้เป้าหมายต่อไปของพวกเขาคือผู้ชายที่มีชื่อว่าแทดซึ่งในตอนนี้กำลังอยู่บนเครื่องบินพร้อมกับมัมมี่ที่นั่งอยู่ข้างๆทั้งสองพยายามทำตัวไม่เตะตาถึงแม้มันจะไม่ได้ผลเลยไม่นานทุกคนก็มาถึงสเปนอย่างแรกคือการหาแท็กซี่ซึ่งก็ได้คุณลุงหนวดเฟิ้มไปส่งทุกอย่างดูราบรื่นเว้นเสียแต่มัมมี่ที่แต่งตัวให้เข้าธีมปรากฏว่าพี่แกสวยเลิศจนทำให้คนขับแท็กซี่นั้นมองตาไม่กระพริบไปเลยพี่แกจึงอาสาจะไปส่งพวกเขาแบบฟรีๆก่อนที่การเดินทางไปยังวิหารจะเริ่มขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าพวกของบอสแอบสะกดรอยตามพวกเขาอยู่ในฉากนี้พวกเราก็จะได้รู้ว่าบอสนั้นมีสิ่งของอะไรบางอย่างที่หายากมากๆถึงแม้จะไม่ได้บอกว่าเอามาจากไหนแต่มันก็เป็นของชิ้นสำคัญที่จะทำให้เขาได้ครอบครองปลอกคอแห่งไมดัสทางฝั่ง the gang ของแทดก็รู้ว่าพวกของบอสนั้นไล่ตามเขามาแล้วจึงหนีอย่างสุดชีวิตและพยายามจัดการพวกนั้นทุกวิธีแต่ก็ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่นักจนกระทั่งมัมมี่กำลังจะตกจากรถแทดจึงยื้อเขาไว้โดยผ้าที่พันติดอยู่กับตัวและด้วยความบังเอิญที่จะเป็น skill ติดตัวของแทดเสมอทำให้เชือกที่จับไปเกี่ยวกับสะพานแทดจึงได้กระเด็นมาด้านหลังก่อนจะจัดการไปสองคนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ รวมถึงมัมมี่ที่ลอยอยู่บนฟ้าก็ตกลงมาใส่อีกสองคนจนพวกเขาทั้งหมดหนีรอดมาได้เวลาผ่านมาถึงเย็นทั้งหมดก็มาถึงวิหารซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสิ่งที่แท็ต้องทำในตอนนี้คือหากลไกลับที่ซ่อนอยู่ในนี้ให้ได้และจะเจอกับวิหารของจริงและด้วยไหวพริบของเขาและประสบการณ์จากทิฟฟานี่ทำให้ทั้งสองได้ค้นพบกลไกที่อยู่ใจกลางไม่นานทั้งหมดจึงได้เข้าไปในห้องใต้ดินโดยที่เจ้านกแดงและเจฟจะรออยู่ด้านนอกในนั้นมันมืดมากและยังเป็นเขาวงกตอีกด้วยไม่มีอะไรมาการันตีว่าพวกเขาจะได้เจอกับวิหารหรือจะได้ออกไปไหมในระหว่างที่แสงไฟจากไฟฉายสาดส่องไปทั่วพื้นที่ก็ได้เจอกับกลุ่มหนูจำนวนมากมัมมี่รีบหยิบหนูตัวนั้นขึ้นมาอย่างทันทีก่อนจะถามกับมันโดยภาษาโบราณซึ่งเก่าแก่ถึงห้าร้อยปีแล้วมันคือการสื่อสารกับหนูมัมมี่ได้ถามทางว่าวิหารอยู่ที่ไหนอีกฝ่ายจึงยอมนำทางแต่โดยดีมันบ้ามากๆที่มัมมี่มี skill ภาษาติดตัวโหดขนาดนี้ทางฝั่งเจฟและเจ้านกแดงก็ถูกคนของบอสจับตัวทางฝั่งเบื้องล่างนักผจญภัยทั้งสามก็มาถึงใจกลางวิหารจนได้มันใหญ่โตจนน่าเหลือเชื่อและอยู่ลึกเกินกว่าที่พวกเขาจะจินตนาการด้านหน้าคืออาเบลเทพที่ไมดัสเอาปลอกคอชิ้นแรกมาถวายให้ซึ่งมันก็ยังมีอยู่จริงๆหลังจากที่พวกเขานำมันมาถ้ำก็กำลังถล่มไม่เพียงแต่เท่านั้นน้ำจำนวนมากยังทะลักเข้ามาในถ้ำปิดตายนี้ทำให้พวกเขาทั้งสามกำลังจะจมน้ำตายในไม่ช้าโชคดีที่แท็มีไหวพริบที่เลิศกว่าใครทำให้เขารู้ว่าทุกทางปิดตายมักจะมีทางออกเสมอและมันคือด้านล่างที่หลังจากที่แท็รู้ว่ามันคือทางออกหนึ่งเดียวทั้งสามก็รีบเข้าไปในนั้นก่อนที่จะทะลุออกมาอย่างอีกฟากของเมืองแต่ก็ต้องพบกับบอสที่มาดักไว้ก่อนหน้านี้แล้วอีกฝ่ายนั้นขู่ว่าถ้าแท็ไม่ยอมส่งชิ้นส่วนปลอกคอและสมุดโน้ตมาให้กับเขาตนจะสั่งให้ลูกน้องทำร้ายซาร่าอย่างทันทีแท็ตอบตกลงและยื่นทุกอย่างที่ต้องการให้ซาร่าจึงถูกปล่อยตัวพวกบอสจึงจากไปพร้อมกับสมุดโน้ตและชิ้นส่วนปลอกคออีกหนึ่งชิ้นแท็ดีใจมากๆที่ซาร่ายังคงปลอดภัยและความจริงแล้วคือสมุดโน้ตที่แท็ให้ไปมันไม่ใช่ทั้งหมดของข้อมูลเพราะเขาแอบจิกหน้าสำคัญมาไว้กับตัวแล้วทำให้ถึงพวกบอสจะได้สมุดโน้ตไปแต่ก็ไม่มีทางรู้ว่าชิ้นส่วนชิ้นที่สองนั้นอยู่ที่ไหนในตุรกีทำให้การผจญภัยของพวกเขายังไม่จบจะต้องไปหาชิ้นส่วนที่เหลือเพื่อยับยั้งแผนการชั่วร้ายของบอสให้ได้ในคืนนั้นหลังจากที่จากลากับคุณลุงแท็กซี่ก็ได้ขึ้นเรือเก่าๆเพื่อมุ่งหน้าไปยังตุรกีในคืนนั้นเองแท็ก็ได้เอาอะไรบางอย่างมาให้ทิฟฟานี่ได้ดูโดยบอกกับอีกฝ่ายว่าของชิ้นนี้ผมจะมอบให้กับซาร่าแต่ไม่รู้ว่าซาร่าจะปลื้มหรือเปล่าทิฟฟานี่ดูเสียใจไม่น้อยที่ของชิ้นนั้นไม่ได้นำมาให้กับเธอทิฟฟานี่จึงบอกให้แท็ลองเอามันมาสวมให้กับเธอดูและดูว่ามันสวยไหมเมื่ออยู่บนคอเป็นในตอนเดียวกันกับที่ซาร่ามาปรึกษากับคุณมัมมี่ถึงความสัมพันธ์กับเธอและแท็เธอรู้สึกชอบแท็จริงๆโดยไม่สนใจสถานะทางสังคมแต่เธอรู้สึกห่างเหินเกินไปในช่วงนี้เพราะมัวแต่ยุ่งกับงานมัมมี่แนะนำว่าเธอลองปฏิบัติมากกว่าพูดดูแทนที่จะพูดคุยกับเขา ลองปฏิบัติกับเขาเลยไปเที่ยวกันหรือไปทำอะไรอย่างอื่นนอกจากจะทำงานอย่างเช่นกินข้าวหรือเต้นร่วมกันมันจะสานสัมพันธ์ขึ้นได้เยอะซาร่าตอบตกลงก่อนที่เธอจะมุ่งหน้าไปหาแท็ดและเห็นว่าหนุ่มที่เธอชอบนั้นสวมสร้อยคอให้กับสาวอีกคนเธอไม่ได้พูดอะไรแต่พาตัวออกมาทางฝั่งบอสก็รู้ว่าปลอกคอที่สองนั้นอยู่ในตุรกีแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนในรุ่งเช้าที่พวกเขาทั้งหมดมาถึงทิฟฟานี่และแท็ดสังเกตเห็นอาการแปลกๆของซาร่าที่เธอดูจริงจังกับงานและดึงสีหน้าใส่พวกเขาการมาตุรกีในครั้งนี้อาเฮียมัมมี่ก็เปลี่ยนการแต่งตัวอีกแล้วในระหว่างนั้นเองก็ได้พบว่าพวกของบอสก็มาถึงตุรกีเช่นเดียวกันและจากการแอบฟังนั้นจึงได้รู้ว่าบอสสั่งให้ลูกน้องทุกคนค้นหาวิหารหลายสิบที่ที่อยู่ในประเทศแห่งนี้ทำให้พวกเขาทั้งหมดไม่มีเวลาแล้วจึงเริ่มออกเดินทางไปยังวิหารที่ถูกบันทึกไว้ถึงแม้ในบันทึกจะไม่ได้บอกตำแหน่งที่ชัดเจนแต่พวกเขาก็พอจะรู้ว่าวิหารอยู่ในบริเวณไหนทั้งหมดจึงแยกตัวออกเป็นสองทีมเพื่อตระเวนออกค้นหาเป็นทีมของแท็ดที่รู้แท็ดใช้เวลาไม่นานในการเข้าไปในวิหารและเอาชิ้นส่วนปลอกคอที่สองมาจนสำเร็จถึงแม้อุปสรรคจะมีมากมายแต่ด้วยไหวพริบและคนดวงดีอย่างแท็ดทำให้เขาหนีออกมาได้ก่อนจะมาเจอกับซาร่าที่ออกตามหาเขาไปทั่วทุกที่จะอย่างไรก็ดีในตอนนี้แท็ดได้ชิ้นส่วนที่สองมาแล้วและเขาก็รู้ว่าชิ้นส่วนที่สามอยู่ตรงไหนจากจารึกบนฝาผนังที่แท็ดไปเจอมาก่อนหน้านี้ปรากฏว่าสัญลักษณ์ที่ซาร่ามองว่าเป็นรูปตัว เอ็ม แท้จริงแล้วมันคือภูเขาที่อยู่อีกฟากและนั่นคือแหล่งที่ตั้งวิหารสุดท้ายปลอกคอชิ้นสุดท้ายจะต้องอยู่ที่นั่นทิฟฟานี่และแท็ดดูตื่นเต้นมากๆเพราะนี่คือการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่กลับกันกับซาร่าที่เธอไม่ค่อยเห็นด้วยนักจุดประสงค์แท้จริงของเธอคือการทำลายสร้อยคอที่พูดถึงเพราะศาสตราเทพไม่ควรตกอยู่ในมือของมนุษย์โดยเฉพาะในมือของบอสแท็ดและทิฟฟานี่ดูไม่เห็นด้วยเพราะมันคือการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่และจะทำลายมันและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่หลังจากที่ซาร่าอธิบายถึงเหตุผลว่าไม่ควรมีศาสตราวุธนี้อยู่แท็ดก็พอจะเข้าใจได้แต่ทิฟฟานี่ในตอนนั้นก็ได้ขโมยชิ้นส่วนชิ้นที่สองและหนีออกไปแล้วซาร่าหัวเสียมากๆและเธอไม่อยากให้แท็ดเป็นตัวถ่วงจึงจะออกเดินทางไปหาชิ้นที่สามคนเดียวเพื่อไม่ให้ใครได้มันไปรุ่งเช้าวันต่อมาแท็ดก็เป็นเครียดเขารู้สึกว่าซาร่าไม่ได้ชอบเขามัมมี่ก็เข้ามาปลอบใจว่าถึงนายจะไม่หล่อและเป็นแค่คนงานก่อสร้างแต่ตลอดห้าร้อยปีที่ผ่านมาฉันไม่เคยเห็นชายคนไหนเลยที่เดินทางข้ามโลกเพื่อความรักอย่างนายมาก่อนแท็ดซาบซึ้งมากๆก่อนที่เขากับคุณมัมมี่จะเดินทางขึ้นไปบนภูเขาเพื่อตามซาร่าไปนั่นเองไม่นานซาร่าก็มาถึงบอสเองก็เช่นกันในฉากนี้จะปรากฏว่าทิฟฟานี่ย้ายไปอยู่ฝั่งเดียวกันกับบอสเพียงเพราะว่าเธออยากจะมีชื่อเสียงและอยากจะเป็นผู้ชนะเวลาผ่านไปไม่นานแท็ดกับมัมมี่ก็มาถึงเขามั่นใจว่าซาร่ามาถึงก่อนหน้านี้แล้วมันอาจไม่ใช่เรื่องที่แย่แต่ที่แย่ก็คือมีเฮลิคอปเตอร์จอดอยู่แท็ดจึงได้รู้ว่าซาร่าในตอนนี้ถูกจับตัวไป ทำให้เขากับคุณมัมมี่พร้อมกับเจฟถลายตัวลงมาด้วยความเร็วก่อนจะถูกจับตามระเบียบไม่นานพวกเขาทั้งหมดก็ได้รู้ว่าวิหารสุดท้ายที่ไมดัสเอาปลอกคอมาถวายให้แก่เทพเทพที่พูดถึงคือเทพอพอลโลซาร่าบอกว่าไมดัสน่าจะสร้างวิหารนี้ขึ้นมาเองเพื่อถวายปลอกคอชิ้นสุดท้ายให้กับเทพอพอลโลเทพผู้ให้ปลอกคอนี้มากับเขาเมื่อชิ้นส่วนทุกอย่างครบสมบูรณ์เหลือเพียงชิ้นส่วนสุดท้ายหน้ากากของไมดัสบอสเปิดโลงศพของเขาขึ้นมาปรากฏให้เห็นร่างของไมดัสซึ่งเหลือเพียงแค่โครงกระดูกในนั้นบรรจุปลอกคอชิ้นสุดท้ายและแล้วบอสก็ได้ครอบครองปลอกคอทั้งหมดพลังปรากฏให้เห็นอย่างทันตากับการที่บอสสัมผัสอะไรก็เป็นทองเหยียบย่ำที่ไหนก็กลายเป็นทองเช่นเดียวกันไม่เพียงแต่เท่านั้นยังมีพลังในการทำลายล้างซึ่งเขาจะทำลายทุกคนที่อยู่ในนี้และจะครอบครองโลกด้วยผลประโยชน์ของตัวเองการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแทดและคนที่เหลือได้แต่วิ่งเอาตัวรอดและด้วยความกล้าหาญและไหวพริบของแทดนี้ทำให้เขาหันทิศทางการปล่อยพลังของบอสไปยังด้านบนก้อนหินจึงตกมาทับร่างของเขาทุกอย่างจบลงแล้วแต่คนที่ต้องจบไปด้วยคือซาร่าซึ่งถูกสัมผัสตัวก่อนหน้านี้ก่อนที่เธอจะกลายเป็นทองไปทั้งร่างก็ได้บอกกับแทดว่าเธอรักแทดมากๆและอยากจะเป็นแฟนกับเขาก่อนที่เธอจะกลายเป็นทองทั้งตัวแทดพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเอาปลอกคอกลับคืนมาแต่ก็ไม่เป็นผลเลยในตอนที่ถ้ำกำลังจะถล่มแทดได้สวมปลอกคอให้กับซาร่าก่อนจะกอดเธอไว้นั้นพร้อมตายกับคนที่รักได้ทุกเมื่อและนั่นทำให้เกิดปาฏิหาริย์เมื่อการถล่มของถ้ำหยุดลงและทองที่ติดอยู่ตามตัวของซาร่าก็ถูกถอดออกอย่างง่ายดายโดยรูปปั้นของเทพอพอลโลซึ่งได้เมตตาและช่วยเหลือพวกเขาทั้งสองไว้เพราะทั้งสองพิสูจน์ให้เห็นว่าความรักนั้นอยู่เหนือสิ่งอื่นใดแม้กระทั่งพลังสัมผัสทองก็เทียบไม่ได้หลังจากที่ทุกอย่างจบลงอย่างสวยงามแทดก็ได้จัดปาร์ตี้ที่อพาร์ตเมนต์ของตนเพื่อนร่วมงานก็มาด้วยซึ่งในครั้งนี้ทำให้เพื่อนร่วมงานได้รู้ว่าสาวสุดสวยอย่างซาร่าเป็นแฟนของแทดจริงๆทั้งหมดนี้คือฮีโร่จำเป็นผจญภัยสุดขอบฟ้า สอง หากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆสามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ